สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนะครับ หรือที่เรียกทั่วไปว่าวัดหลวงพ่อโตนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปไหว้ขอพรแล้วก็จะพาไปชมวัตถุมงคลให้จุใจเลยครับภายในวัดตามไปด้วยกันนะครับ วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงหรือที่เรียกทั่วไปว่าวัดหลวงพ่อโตนะครับกรุงเทพมหานคร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญในเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เป็นวัดที่สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่ก่อนสมัยรัตนโกสินทร์เดิมเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอกต่อมาชาวลาวที่อาศัยบริเวณใกล้เคียงกับวัดนามว่าเจ้าอิน ผู้เป็นน้าชายของเจ้า น้อยเขียวค่อมพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับวัดอินทรวิหารพระอารามหลวงเป็นที่รู้จักสำหรับ หลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางอุ้มบาทขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปและรูปปั้นที่สูงที่สุดในกรุงเทพมหานคร สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสีนะครับ นี่ครับหลวงพ่อโตพระพุทธรูปปางอุ้มบาทขนาดใหญ่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปและรูปปั้นที่สูงที่สุดในกรุงเทพเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับวัตถุมงคลของทางวัดก็จะมีอยู่2ที่นะครับเพื่อนๆ ที่แรกก็จะอยู่ตรง หลวงพ่อโตนี่แหละครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาชมนะครับ นี่ครับราคา เขาก็จะมีให้เรา ดูนะครับ แล้วก็มีอีกที่หนึ่งอยู่ด้านในนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ่ายตรงนี้เสร็จผมก็จะไปถ่ายเพื่อนๆดู ด้านในนะครับ นี่ครับราคาครับ เพื่อนก็ดูราคานะเขาจะติดไว้ ส่วนมากที่ มีเยอะก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่ครับ300กว่าบาท นี่ราคาครับ จะติดราคา ไว้ให้เห็นนะครับ เป็นเหรียญเป็น พระสมเด็จก็มีครับ ก็เป็นรูปของสมเด็จ พุทธจารย์โตนะครับ นี่ครับสวยครับสวย ราคาก็หลักร้อยนะครับเพื่อนๆแพงก็มีครับแพงก็มีเนี่ยเพื่อนๆดู เนี่ยเขาก็จะบอกรุ่นบอกพศไว้นะครับ บอกรายละเอียดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ799ก็มีเพื่อนๆแล้วแต่รุ่นนะครับแล้วแต่รุ่น ดูดีๆครับนี่สวยด้วย คงจะโดนใจสำหรับใครที่ชอบพระสมเด็จนะครับวันนี้เรามาถึงที่เลยครับเพื่อนๆนี่สวยด้วย ถือว่าราคา ที่สร้างใหม่ก็ยังไม่แพงนะครับน่าเก็บเหมือนกันครับ มากันได้นะครับผมนี่ครับ ก็จะบอกปีไว้นี่ บอกปีพศไว้ด้วย100 เดียวครับเพื่อนๆสมเด็จน่าเก็บมาก ต่อไปจะมีราคาสูงนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จจากทางวัดก็สวยมากครับและก็ราคายังไม่สูงนะครับเพื่อนๆราคามี300 100นะครับนี่ครับแล้วแต่รุ่นนะครับ น่าสนใจมากครับเพื่อนๆสำหรับคนไหนที่ชอบพระสมเด็จผมว่าโดนใจแน่นอนครับ มากันได้เลยนะครับที่วัด จะได้สมเด็จแท้ๆเลยครับ วัดอินทรวิหารนะครับเพื่อนๆนี่สวยมากเลย แล้วก็มีเหรียญต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็ดูกันได้นะครับ นี่ครับ จะค่อยๆถ่ายเพื่อนๆดูมีหลายแบบครับเพื่อนๆนี่ มีแทบทุกอย่างเลยครับ วัตถุมงคลเยอะมากครับเพื่อนๆมีหลายแบบหลายอย่างแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยครับสำหรับใครที่ ชอบสะสมวัตถุมงคล คงไม่ควรพลาดนะครับสวยๆทุกแบบเลยครับ เห็นแล้วละลานตาไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเยอะมากครับเยอะมาก อันนี้ผมมาถ่ายด้านในแล้วนะครับเพื่อนๆด้านนอกก็ต่างหาก นี่ครับ จะอยู่อีกศาลาหนึ่งนะครับ ส่วนข้างนอกก็ แรกๆนั่นแหละครับแล้วผมก็เดินเข้ามาข้างในเลยครับ เยอะมากครับนี่ครับ ก็ไม่แพงมากนะครับเพื่อนๆ ก็ยังอยู่หลักร้อยแต่แบบแพงๆก็คงจะเป็นรุ่นที่เก่าอะครับ รุ่นเก่าก็อาจจะแพงก็มี400 500 100อย่างเงี้ย ครับ700 800อย่างนี้มีหมดแหละครับ หลักพัน 5,000 หมื่นยังมีเลยครับผม ก็คงเป็นหลายรุ่นนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ โดนใจเลยครับ แบบเป็นเหรียญก็มีเพื่อนๆดูสิสวยมากเลย ลงยา นี่ครับ แบบเรียมเรียบร้อยก็มีครับ มีราคาติดแล้วก็ บอก การจัดสร้างด้วยนะครับเพื่อนๆนี่แบบ เป็น ตั้งหน้ารถก็มีครับ โดนใจแน่นอนครับ สวยมากครับเพื่อนๆนี่สวยมากเลยเข้ากรอบให้เรียบร้อยนะครับมีทั้งสีเงินสีทองนะครับเพื่อนๆว้าวสวยมากเลย ใครที่ชอบสมเด็จนี่โดนใจ โดนใจแน่นอนครับนี่ราคา มีทั้งแบบแพงแล้วก็ ราคาเบาๆก็มีครับ
ไม่ใช่ มีตัวสวยมีลูกสมุน นี่เท่าไหร่1,000เอาเนื้อเงินแท้
ฮะอุ้ยพี่โอย
อันนี้เงินแท้จะเป็น1,500
เนี่ยพี่เองพูดถึงอันนี้ใช่ไหม
เนี่ยที่เป็นเงินแท้
ที่นั่ง
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็สวยเงินแท้
สมาธิอ่ะ
อันนี้กี่คู่ อืมที่จะเป็นรูปเอง อันนี้ก็สวย
900อะเหรอ
1,500
ไหน
1,500ที่เลี่ยมเลย ไม่อง
เหรอ
เป็นกิ่งแล้ว
อ๋อนี่จริงเหรอ
อืมเป็นกิ่ง
เออนี่จริง
อืม
อืม
อันนี้น่ารัก
อืม อืมจริงนะ อืม
น้อง ไม่ อืมทีละคนได้
แต่ของอายก็ไม่มีแล้วมั้งไม่ได้ทำแล้ว นี่ผมก็บูชาไปจากที่วัดนี่แหละ มารอบก่อนก็มาดูอุ้ยไม่มีแล้ว รู้ว่าโชคดี โชคดีที่รอบแรกรอบนั้นรอบแรกมาได้ไป
พาชมวัตถุมงคลแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆ ไปกราบหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร พระพุทธศรี อริยเมตไตรนะครับ เป็นพระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทขนาดใหญ่มีความสูง 32 เมตรนะครับ สร้างขึ้นโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีในปีพ.ศ. 2410 นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยครับ
ข้างบนนี่พระไตรหนึ่งพระไตรอยู่ตรงทางขึ้น แต่เช้าเดินอ้อมตรงนี้เลย พี่น้อง คาริสาคำพันวงศ์คุณอัญชราพิวานพุทธคุณนะ กำลังจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยตอนนี้ก็พระเดชพระคุณ พระโสภณธรรมวงศ์ท่านเจ้าวาดวัดอินทรวิหาร จะชม จากวงแสนหลวงเชียงใหม่นะ ก็เชิญนั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับ